ผู้ฟังเอ้ยอกผะไทยใจกลมปานไฟสุมมาหอด ว่าเมนุษย์หมอดมวยมาสีน้องเกือบแม่นตาย เมื่อคืนนางฝันลายพระองค์พี่อยู่ทางใด ในหัวใจมันคิดเรื่องฝันในคืนนี้ เพราะว่าในฝันนั้นมันคือจริงเบอร์สุยา ความรู้สึกต่างๆเกือบเป็นมรณาตเมียน มาสีน้องได้นั่งคอย นี่น้อง ลุย
เพคะ
เมื่อคืนเนี่ยเราฝันแหม
โอ้ฝันมาจังไหนน้อยาแม่เอ้ย
เราฝันว่ามีคนมาจกตาเรา
มีคนมาโจกดวงตา
เออ
ว้ายพระมเหสีเพคะช่วงนี้พระมเหสีจะสุไปหาไก่รถตู้เป็นเด็ดขาดนะเพคะ
โอ้ยกูบ่เสียดอกอีฮา
เอา
คันว่าใกล้รถตู้คนจกตามวันกูไปยืนอยู่ใกล้รถตู้คือมีคนเดียวเงินให้กูเนาะ
อันนั้นมึงไปเบิกเงินอีขี่ขา
เอาตี
เบิกหลายปานไหนล่ะ
พันหนึ่ง
เพิ่นให้เท่าไหร่
สองร้อย
สมควร
แด่ลุย
เพคะ
แล้วใจบดีเลยแล้วจะไปถามเสด็จพี่สกอน
ถามย่าพอท่อนแล้วเพคะ
พระองค์พี่
ให้เพิ่นแก้วความฝันให้
ย่าพอพระเวท
พระองค์พี่เจ้าข้าหม่อมฉันมีเรื่องสำคัญจะกราบทูลเพคะ
อ้าว
พี่เวท
มีเรื่องหยังกันเนาะมาซี่
พระองค์พี่
อุ้ยป่านล่ามมาเกียน
เมื่อคืนนี้หม่อมฉันฝัน ในฝันมันช่างน่ากลัวเหลือเกินเพคะพระองค์
พอแต่มองเห็นหน้ามาซี่นางคือเป็นต่างแท้เนาะคือไม่แนวทุกหอนอันใดแท้ให้ว่ามาเจ้าว่าเจ้าฝันมันจะฝันว่าจังไดมาซี่ฮะ
หม่อมฉันฝันว่า มีผู้ชายมาตัดแขนตัดขาจกเอาหน่วยตาแล้วก็ควักเอาหัวใจของหม่อมฉันไปหม่อมฉันกลัวเหลือเกินไปค่ะพระองค์
มาซี่เอ้ย ความฝันนี่บ่มันเป็นตาพึ่งเสือดอก ฝันว่าได้ขี่เสือฝันว่าได้ขี่สร้างบัดสุดท้ายหักแม่นแมวพี่ว่าเจ้าเคยอยู่แต่ในเวียงในวังมาอยู่กลางป่าแห่งนี้อาจสิคิดหลายฝันหลายเสือดอกมาซี่
แต่หม่อมฉันใจคอบดีเลยเพคะ
มาซี่เอ้ยพี่ว่าตอนนี้ก็สวยแล้วให้เจ้ากับสนมน่ะออกไปหาเก็บหมากไม้ซามาซี่ไป
พระองค์มื่อนี้มาซี่บ่ไปได้บ่ขออยู่อาสมกับพระองค์ได้บ่เพคะ
ถ้าเกิดว่าเจ้าบ่ไปพี่กับลูกสิได้กินหยังละมาซี่ไปเถิดบ่ต้องคิดหยังไรดอกน้องลา
ขั้นพี่ว่าจังสันนองสีห่างทางอาสม สันจรหาหมากมั่นผลใหม่ให้พวงเงาดูแลลูกอ่อนสองกำก่อนคือแก้วหน่วยตาหม่อมฉันสิเฝ้าไปแล้วเฝ้ามาฝากกันหาชาลีด้วยนะเพคะ
สนมแด่ลุย
เพคะ
เพคะ
ดูแลพระมเหสีดีๆเด้อสนมเด้อ
ประดุจดังชีวิตเพคะ
เฝ้าไปละเฝ้ามาล่ะ
ปะเด
ไปก่อนเด้อ
เพิงธนามาศ เราว่าถึงเวลานั่งภาวนากันเถอะธนามาศนะ
หิวเข่า หิวเข่า หิวเข่า
โอ้ยหมอ โอ้เอาเร็วดิเพื่อนเร็วตามข้ามาดิเพื่อนเอ๊ พอมาถึงตอนนี้เหมือนจะเป็นเขามงคลที่ประทับพระองค์พระเวสสันดรเป็นแท้แน่นอน <laughs> เอ๊โอ้โถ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  ท่านทั้งหลายบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่พอดีเลยบัดเออ <laughs> ไปไหว้เพิ่นก่อนท่านไปไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
ย่างเข้าไปไหว้เพิ่น
ผู้ข้าขอคารวะท่านจอมธรรมผู้ยิ่งใหญ่ ชูชกเขาป้าไม่มาถึงแล้วสิกล่าวขอขน้อย <laughs> ท่านคงจะเป็นองค์พระเวสสันดรแม่นบอกพยาค่ะ
แม่นแล้วหมอ เบิ่งแล้วในช่างนาเลื่อมใสซะจริงๆเลย
เฮ้ น่าเรียมใส่มาตีหมอ
เอ้
ยา ยากันนั่นเลย
ฮะ
เล่าว่าแม่นองค์พระเวทองค์พระเวทอยู่พุ้น
เอาเอา
เล่ามันนาเหลี่ยมซื่อๆบ่ใส
เอาแล้วโยมมือยังกันท่านหน่อยดิ
ปิดว่าจ๋า
ว้าย ปิดว่าจาพะนะ บ่ผ่านหรอก
หิวเข่าหิวเข่า
องค์นั้นมาตี อ๋อ
หาแนวกินก็น่า
ท่านคงสิเป็นองค์พระเวสสันดรแม่นบ่ข้าน้อย
แม่นละพ่อพาม พวกท่านมาละบ่เรากำลังรอพวกท่านอยู่พอดีพ่อพามเอ้ย
โอ้
หิวเข่า
พระองค์ฮู้อยู่แม่นบ่ ว่าพวกหม่อมฉันนี่สิมาหาพระองค์พะยาค่ะ
แล้วพ่อพามทั้งสามมาหาเขาวงกตแห่งนี้มีธุระหยังกันฮะ
คือหม่อมฉันนี่อยากมาขอหน่อยพระกุมารทั้งคู่ ไปเป็นคนรับใส่พ่อได้ดอกอยู่
แม่นแล้วพระองค์
คือหม่อมฉันอยากมาขอโอรสและธิดาของพระองค์พะยาค่ะ
ท่านว่าจังไดก็พ่อพาม สิขอเอารถและธิดาของเราไปเฮ็ดหยังก่อนฮะ
สีมาขอโอรสและธิดาของพระองค์ไปเป็นคนใส่แล้วค่ะน้อย
พ่อพามเอ้ย
พระกุมารอยู่ไสเนาะ
เราคือองค์พระเวสสันดรผู้ตั้งมั่นในการทาน เราสามารถทานได้เบิดทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของเราเราก็ทานได้ เมื่อท่านขอ เราก็สิประทานให้แก่ท่านนะท่านพามนะ
ไอ้หมอ ดีใจเสียน
เอ้
ยอดเสียเกียรติเออวันนี้ได้คนใช้ไปฝากเมียข้าแล้วโว้ย
เมียบ่ได้ เมียบ่ได้แล้วหมอ
พี่ข้าจะไม่ป่าไม่ทิ้งแล้วโว้ย
เป็นอย่างโดเนียมาเพิง ลบอยู่ใส
คนมีแขกคนสิมาขอพระกุมารลี่ลี่พระเจ้าค่ะลี่ลี่
ท่านพามเอ้ย
พระยาข้าพระองค์
เมื่อเราประทานสองพระกุมารให้แก่ท่านแล้ว เราสิตั้งค่าตัวสองพระกุมาร ถ้าเกิดมีคนอยากได้ก็ให้เขาไถ่ถอนได้นะพ่อพามนะ
พระองค์ ให้พระองค์นี่ว่ามาเลยพะยาค่ะสิตั้งคาโตของสองพระกุมารนี่หลายปานใดให้พระองค์ว่ามาเลยนะหมอนะ
ฟังเด้อพ่อพามเด้อ ค่าตัวพระโอรสชาลีค่าตัวหนึ่งพันตำลึงทอง
หนึ่งพันตำลึงทอง
ส่วนพระธิดากันหาค่าตัวหนึ่งร้อยตำลึงทองพร้อมทรัพย์มีชีวิตอย่างละลอยได้แก่สร้างม้า
หนึ่งร้อยตำลึง
โคผู้โคเมียทาสยิ่งทาสทราย ถ้าเกิดมีคนอยากได้ก็ให้เขาไทยถอนได้เด้อพ่อพามเด้อ
อยู่หมอคุ้มอยู่คุ้มอยู่
นับเป็นบุญของพ่อผู้ข้ายิ่งนะที่พระองค์ประทานสองพระกุมารแก่พวกหม่อมฉัน เอ๊พระองค์ ในเมื่อประทานสองพระกุมารแก่พวกหม่อมฉันแล้ว แล้วพระกุมารทั้งสองยึดใส่แก่นะพระองค์นะอย่าว่าทานแล้วไม่ให้นะ
อื่นมาเบิ่งหน้าเนี่ยพระองค์
เพิง ได้ยินเสียงเขาบ่เพิงฮะ เราหูนะว่าเจ้าลี่อยู่ในสาบัวข้างอาสมของเฮา ขึ้นมาซาเพิงเอ้ย
บ่รอดดอกพระกุมาร
กันหา ชาลี ขึ้นมาซาเดลาขึ้นมาซายาลีพอ
โอ้โห
กันหา
พากันลงแสน้ำปิงข้าวสีจองดึง
ว้ายปิงสิเขา
ขึ้นมาซาเลลาบักหอยขั้นสิเกิดตุ่ม
ว้ายพี่หอดบอกหอยคัด
ขึ้นมาซาพอสิอุ่มเอาผ้าห่อกายเจ้าดอกลูกคำ
ว้าย
หมาดเพิง
กันหา
ปิงกับพี่
ชาลี ขึ้นมาหาสักพอสาลูกลาขึ้นมาสา
บ่รอดดอกพระเจ้าค่ะขึ้นมาจะเด็ดเลยขึ้นมาพระเจ้าค่ะ
เพิง
โอ้ย ลี่อยู่ในน้ำปะไดก็ยังเห็นเนาะหัวจากความ
หา เสด็จพ่อ
มาแล้วมาแล้วน่ารักหมอเป็นตาหักอยู่
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อที่ท่านกันหากับชาลีอีหลีบอกพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ผ่านทุกอย่างจนอ้วนเบิดเราจะพอกันไหน
ลูกพ่อเอ้ย พ่อได้ตั้งมั่นในการท่านแล้ว พ่อสามารถท่านได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของพ่อพ่อกับท่านใด
ว้า
ต่อไปนี้เจ้าสองคนบ่เป็นลูกของพ่ออีกแล้วนะลูกนะ จงไปอยู่กับพ่อพามเถ่าเถิดกันหาชาลี
ว้าย
เสด็จพ่อ พ่อเกียรติสั่งกุมารเถ่าเป็นอย่างคือบ่บอก หรือพ่อบ่อยากเลี้ยงเลยจะไม่ห่างนี้ ขนาดกับชาลีบ่มาลูกของพ่อที เป็นอย่างพ่อคือการท่านให้กับผู้อื่น พ่อบริตัวลูกบ่พระยาค่ะเสด็จพ่อ
พ่อจ๋า ตั้งแต่นกอีเอียงยังห่วงลูกของมัน พ่อเป็นแนวนำคนสั่งเห็นลงเข้านี่ ลูกบดีคือว่าขายให้ตายสาเสด็จพ่อ ดีก็ท่านลูกให้เขาได้ไปเบิ่งแย่ง พ่อจ๋า นกมันเป็นสัตว์ มันยังหักลูกของมัน เสด็จพ่อเป็นคน เป็นอย่างคือกล้าท่านลูกไว้คนอื่น
ลูกหลา กันหา ชาลีลูกของพ่อ พ่อได้ตัดสินใจแล้ว การทาน คือมหาทานอันยิ่งใหญ่ ที่พ่อได้ตั้งมั่น เจ้าสองคน อย่าห้องอย่าให้
พ่อ
ไปอยู่กับพ่อพามเถิดลูกหลาไป นี่พ่อพาม
พระยาข้าพระองค์
ท่านจงนำสองพระกุมารของเรา กลับบ้านของท่านเถิดพ่อพาม
<laughs> โอ้
ชาลีมาไป
ในเมื่อพระองค์ประทานซองพระกุมารให้แก่พวกมอมฉันแล้ว
พ่อกันหาว่าไปพ่อ
ไปเถิดลูกไป
รอบมองฉันทั้งสามสิบอกเกรงใจพระองค์แล้วนะพระยาค่ะ <laughs> มาเถิดไอ้หนู มากับตาสิไอ้หนู มาที่ชาลีเอ้ย โอ้ โอ้ปะโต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  โอ้ อันนี้น้อยมีวันซื่น
พ่อจ๋า พ่อใส่กันหานะพ่อ
ชาวยากแสนเข็ญซะจริงๆหมอเอ้ย ไปดีมันมากกว่าเพื่อน เอาเสื้อผูกแขนผูกขามันคือจังหัวจังหัวเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> ไม่ต้องเกรงใจพระองค์เวสสันดรคนประทานแก้พวกเราเด้อเว้ย <laughs>
กันหาว่าไป
ผูกมันลงไปหมอผูกแขนผูกขามันเนี่ยคือจังหัวจังหวยแล้วเอากลับไปหาเมียของพวกเราถึงหมอเพื่อน <laughs> มาเถอะมาไอ้หนูมากับตาสิอย่าให้ตาต้องใช้ความรุนแรงไอ้หนูมา ว้าว
ไป
ยังดื้อไปอีกบ่ไปอีกมา มา มาซะอยู่นี่วะ ใครก็ชอบกับเจ้าไปเลยหรอกนี่บอกพระเวสสันดรมาตามแกบอกข้าแล้วใครก็ชอบไปเลยมาตั้ง มาซะนี่มาซะนี่ ขามันหมอตีมันขามัน มา มา มา
ว้าวอีหยังบ่มีใด ผู้เป็นพ่อตัดสินใจ ทานไว้ให้เขาเบิ่ง
ชาลี
โอ้ยดวงตาตาขาดเอิง เมื่อหนทางว่าสิแก่ โอ้ยเมื่อหนทางว่าสิแก่ต้องยอมแพ้แก่เวร
ยอมไปกับตาใส่จริงมาสักที
พระบิดาบ่เว้น บ่เห็นลูกอยู่ในจิตโอดนอดวงชีวิต คิดบอดทันวันวันนี้ ลูกบ่ดีบ่ยอมเว้าทำทานไป บ่ได้ ห่วง ของที่มีทั้งปวงบำเพ็ญทานมอบให้ บัดสุดท้ายเป็นไปเอา
กันหานางบ่อยากเว้า คือกับพี่คนโก
เสด็จพ่อ
ขอวิ่งวอนยอยอแห่งสวรรค์วันนี
เฮ้ย ว่าทำท่าอย่างนี้มากับพวกเราโอ้ยดีว่ะ
้ แม่มาสีอยู่ใส่นอหูบ่นอ ลูกเสียงลูกเสีย
แม่ใส่กันหนากับชาลีเนี่ย
ง สองกุมารอ่อนหน่อยเสียลา แล้วห่าง กันหาหน่อย พระบิดา องค์พ่อ พันได้ทานมอบให้สองให้แก่พาม แม่นางเอ๋ย
แม่ได้ยินเสียงลูกบ่แม่
เออลงไปใครก็ช่วยพวกเองไม่ได้หรอกไอ้หนูมัน โอ้ย
แม่นางเอ๋ยตกยามไก่หนหอน อาสมทองผู้เป็น พ่อ ผู้เป็นแม่บ่หูจักไปทางแม่นอยู่ใส สาธุเด้อ
อ๋อเราเลยไปใครช่วยพวกเองไม่ได้ที่ที่ตั้งหลายเหรอ
สาธุเด้อขอน้ำองค์อินไทยเทวาไปบอกเขาแม่เด้อ ให้แม่นางจงรับรู้ ว่าสองหน่อย ได้สั่งลา ได้สั่งลา ลูกลา เลี้ยว
กันหา นี่เมื่อเสด็จพ่อท่านเอาสองคน เอาก็มาไปอยู่กับท่านพระท่านน้องลา
กันหาบ่ไป กันหาบ่ไปดอกพี่ซาลี สาธุเด้อ องค์เทพเทวา ถ้าเกิดศาสนามีจริง ขอให้กันหากับเสด็จพ่อ อย่าได้เกิดมาร่วมกันอีก
กันหา
กันหาสร้างเสด็จพ่อ
กันหาเจ้าจะเบาเช่นนั้นลูก
เสด็จพ่อเป็นอย่างเฮ็ดแบบนี้กับลูก เสด็จพ่อพ่อหักกันหากับพี่สาลีหรือบ่ แม่จ๋า
เสด็จพ่อ กันเสด็จพ่อที่ท่านคอยมารดาเจ้ากลับขึ้นมาสากร พอจะเห็นแม่แล้วบิดาไทยยังคอยท่านได้บอกพระยาค่ะเสด็จพ่อ ให้แม่มาซีกลับขึ้นมาก่อนได้บอกพระยาค่ะ
กันหา ชาลีลูก พ่อคงสิถาแม่เจ้ามาบ่ได้ดอก ถ้าเกิดว่าแม่เจ้าเห็นเจ้าสองคน การท่านของพ่อเธอนี่ก็สิบ่สำเร็จ
ไป
ขอให้เจ้าสองคนจงเป็นสะพานบุญให้พ่อ
แล้วก็จับ
ได้ไต่ไปสมโพธิญาณโดยเถิดลูกทั้งสอง เจ้าอย่าห่วงอย่าให้ไปเลยลูก ไปกับพ่อพามเถิดกันหาชาลี
เสด็จพ่อ พ่อ
ลูกพ่อเอ้ย
กันหาบ่ไป
ขอให้ทำตามด้วยว่าเจ้าผู้เป็นพ่อ คือประท่านมอบแล้วให้สองแก้วด่วนไป พ่อพาม
พระยาข้าพระองค์
ท่านจงนำพระโอรสของเราทั้งสอง กลับบ้านของท่านเถิดพ่อพามไป
โอ้ หม่อมฉันขออยู่ในการพานของพระองค์เสียจริงนะพระองค์ หม่อมฉันทั้งสามสิบอกเกรงใจพระองค์แล้วนะพะยาค่ะไอ้หมอดำเนินตามราชที่เราเนี่ยเพื่อนเอ้ย โอ้โถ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  พระกุมารกันหาและชาลี ก็บ้านน้ำตาสตอนนี้ไปเป็นคนใส่แจมเมียของพวกข้าซะด้วยดี มาเถอะเถิดที่จะอ้อนวอนเท่าไหร่ก็กลับไปหาพ่อของพระเจ้าไม่ได้หรอกมาเถอะเถิดมาหนึ่ง มาสองไม่ไปใช่ไหมอีหนูมาสาม มาซะดูดิ โอ้โถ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 พวกนี้มันเอาไปไอ้หมอทั้งสองเอาเซเอาไม่ฟาดมันก็จะง่วจะควยก็ไม่ได้พูดเอาซะดีๆเพื่อนเอ้ยมา มาซะดี มาไอ้ มาเถิด มาเถิด ถึงวันวัดเสียสิทำได้ก็ตามซะ
เสด็จพ่อ
ใครก็ช่วยพวกเองไม่ได้มาก็ตาใจหนูมา มาสิ มาเดือดไหมหนูมา มา อย่าอย่าทวงของพวกข้าเลยไอ้เป็นคนใส่เมียของพวกข้า
แม่
มา
ช่วยกันหา
ลองหาเมียเมียไม่ได้หรอกมา มาหาไม่ว่าฟ้ามันจะงัวจะควายหรือหมอฟ้ามันตายเลยหมอ มา
พระองค์พระยา
แล้วเนี่ยสิลงไป ข้าเหนื่อย
พระองค์บ่สงสารพระกุมารเลยบ่พระยากาพระองค์
มา มา
ท่านอามาตย์
ไอ้เจ้าเองไม่ได้หรอกโอ้ย
สงสารเราจะต้อง
ใช้แค่เมียของพวกข้า
ถ้าเกิดมาซี่กลับขึ้นมาเขาจะบอกความจริงสู่มาซี่ฟังดอกท่านอามาตย์
ได้ท่าน กันหาชาลีให้กับตาสู้ศกเท่า ปวดจนทำตามโดยว่าจาผู้เป็นพอคือประท่านถอดแล้วสองแก้วด่วนไป จงเป็นสะพานให้พอได้ไตไปถึงสัมโพธิญาณเธอ พระเวสสันดรผู้ทำทานทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตของพระองค์กัท่านได้ องค์พระโพธิสัตว์เพิ่นมาเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร